สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้เครื่องปั่นเหวี่ยง แบบควบคุมอุณหภูมิได้นะคะ เป็น Centrifuge อาร์ แปดหนึ่งศูนย์ อาร์ Eppendorf ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเปิดฝา Centrifuge ค่ะ แล้วก็ทำการใส่โรเตอร์เข้าไปข้างในนะคะ พร้อมกับอะแดปเตอร์ใส่ให้ balance กันค่ะ แล้วก็ปิดฝาโรเตอร์ค่ะ หลังจากนั้นทำการปิดฝาเครื่องค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการเปิดสวิตช์ stabilizer ก่อนนะคะ เมื่อเปิดสวิตช์ stabilizer แล้วก็เปิดสวิตช์เครื่องค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องรอให้ไฟเข้าเครื่องเป็นเวลาประมาณ สองถึงสี่ นาทีก่อนนะคะ เมื่อไฟเข้าเครื่องแล้วนะคะ หน้าจอก็จะแสดงตัวเลขเป็นฟังก์ชันที่ตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ครั้งนี้เราจะทำการเซตฟังก์ชันต่างๆใหม่นะคะ โดยเริ่มที่อุณหภูมิค่ะ temperature ครั้งนี้เราจะใช้ที่ ยี่สิบห้า องศา C ในการเพิ่มหรือลดเราก็ใช้ลูกศรขึ้นลงนะคะ เพื่อปรับค่าที่เราต้องการค่ะ เมื่อได้ค่า ยี่สิบห้า องศา C แล้วเราก็เลื่อนมาทำการตั้ง speed ค่ะ ความเร็ว ครั้งนี้เราจะใช้ที่ แปดพัน อาร์ ซี เอฟ ค่ะ ใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นลงเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นเวลาค่ะ ครั้งนี้เราจะใช้ สิบห้า นาทีค่ะ นะคะ หน้าจอก็จะแสดงฟังก์ชันที่เราตั้งตั้งค่าไว้ค่ะ เราก็รอจนเครื่องทำอุณหภูมิถึง ยี่สิบห้า องศา C ค่ะ เครื่องทำอุณหภูมิได้ ยี่สิบห้า องศา C แล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดฝาเครื่องเพื่อนำตัวอย่างใส่ค่ะ โดยการกดปุ่ม Open ค่ะ ฝาเครื่องก็จะเปิดออกนะคะ เราก็จะทำการเปิดฝาโรเตอร์ค่ะ โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ เมื่อเปิดฝาโรเตอร์แล้วเราก็จะนำ sample ของเราใส่ลงไปในอะแดปเตอร์ค่ะ ซึ่งการใส่ตัวอย่างนี้เราจะต้องใส่ให้มีความสมดุลในด้านตรงกันข้ามกันนะคะ ให้น้ำหนักสมดุลกันค่ะ เมื่อเราใส่ตัวอย่างเสร็จแล้วก็ปิดฝาปิดฝาค่ะ จากนั้นปิดฝาเครื่องค่ะ ปิดฝาเครื่องให้สนิทนะคะ เมื่อสนิทปุ่ม Open จะขึ้นไฟสีฟ้าค่ะ เราก็ทำการกด Start ค่ะ ในขั้นตอนนี้เครื่องก็จะเริ่มทำงานตามฟังก์ชันที่เราตั้งไว้นะคะ เราก็รอจนกระทั่งครบเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ความเร็วรอบก็จะลดลงจนถึงศูนย์ เราถึงจะทำการเปิดเครื่องได้ แสดงหน้าจอขณะที่เครื่องทำงานใกล้ครบเวลา สิบห้า นาทีนะคะ เวลาข้างหลังก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ ขณะนี้ลดลงเป็นเวลา หก ห้า วินาที สี่ วินาที สาม สอง หนึ่ง ครบเวลาแล้วค่ะ สิบห้า นาที ความเร็วก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ เราต้องรอจนกระทั่งความเร็วลดลงถึงศูนย์ถึงจะทำการเปิดเครื่องได้ค่ะ ความเร็วศูนย์แล้วค่ะ ไฟตรง Open ก็จะเปิด เป็นสีฟ้า แล้วก็จะมีเสียงเตือน ซึ่งขณะนี้เราจะทำการเปิดเครื่องเพื่อเอาตัวอย่างออกได้แล้วค่ะ เราจะทำการเปิดฝาเพื่อเอาตัวอย่างออกนะคะ โดยการกดปุ่ม Open ฝาเครื่อง Centrifuge ก็จะเปิดออกค่ะ แล้วก็หมุนเปิดฝาของโรเตอร์ค่ะ นำ sample ออกค่ะ นำอะแดปเตอร์ออกค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดโรเตอร์กับภายในเครื่องด้วยการเอาผ้ามาซับให้แห้งค่ะ เพื่อพร้อมใช้งานต่อไปค่ะ